เรามากันที่สายของคุณข้าวสวยฮะสวัสดีครับคุณข้าวสวย
สวัสดีค่ะพี่ป๋อง
ครับข้าวสวยตอนนี้โทรจากที่ไหนครับ
อ่าสงขลาค่ะ
สงขลาแล้วน้องอยู่กับใครตอนนี้
อ่าอยู่บ้านกับพ่อแม่แล้วก็น้องสาวแต่ตอนนี้อยู่ในห้องนอนกับหมาสี่ตัว
เออเอาถ้างั้นนะเดี๋ยวจะมาคุยถึงเรื่องนี้นะย้อนกลับไปที่สี่ปีที่ผ่านมาแต่ว่าข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยเห็นบอกว่ามันเกิดขึ้นที่น้ำตกถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
น้ำตกนะแต่ว่าเป็นน้ำตกในจังหวัดหนึ่งทางภาคใต้ถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
น่าจะอยู่ในอุทยานแห่งชาติป่ะ
อืม
ให้พี่เดาไม่รู้จังหวัดไหนอยากรู้จักอยากรู้จังหวัดตอนเนี้ย
บอกจังหวัดได้แต่พี่เขาแต่พี่เขาบอกว่าห้ามบอกอ่ะแต่ความจริงแต่ความจริงเขาสวยว่าบอกได้นะเพราะมันมีหลายน้ำตกแน่
จังหวัดน่าจะ เหรอ ได้นะ เอออยากรู้ผมว่าพูดได้นะจังหวัดอ่ะ
อืมเพราะเราไม่ได้ไปบอกชื่อสักหน่อยนี่เนาะ
ครับ เออจังหวัดอะไรอะครับ
ก็จังหวัดสงขลาที่อยู่ตอนนี้นะคะค่ะ
จังหวัดสงขลาอ๋อเป็นน้ำตกหนึ่งในจังหวัดสงขลาก็แล้วกันอ่าฮะคราวนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับข้าวสวยย้อนกลับไปเมื่อสี่ปีนะนะครับที่บอกว่าอย่าไปเลยลูกเนี่ยเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นยังไงครับ
ค่ะ ค่ะ คืออย่างนี้นะคะเดี๋ยวข้าวสวย
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยคือข้าวสวยเรียนแล้วก็ทำงานอยู่กรุงเทพมาตลอดเลยค่ะสิบกว่าปีแล้วก็เพิ่งกลับมาเมื่อปีห้าหกอะค่ะ
อืม ครับ อืมครับ
แล้วก็กลับมาตอนนั้นเป็นอีสุกอีใสเนาะแล้วก็เลยเพิ่งได้ทำงานตอนปีห้าห้า ห้าหกตอนตอนปลายปลายปีแล้วอะค่ะพอทีนี้พอปีห้าเจ็ดข้าวสวยได้อ่าเป็นครีเอทีฟอะค่ะ
อืมอืม อืม
ของบริษัทหนึ่งอะนะคะทีนี้เราก็ตอนนั้นเนี่ยเขาจะมีสัมมนาไงคะแต่ละปีเนี่ยบริษัทมีสัมมนาอันนี้มันไม่เกี่ยวกับบริษัทเลยเนาะ
ครับ อืม ครับ อืมอืมอืม
ก็แต่ทีเนี้ยตอนสัมมนาเนี่ยมันจะมีสองรอบค่ะคือรอบแรกเนี่ยเกี่ยวกับพวกเหมือนทฤษฎีแผนการตลาดก็จะประชุมกันในโรงแรมโรงแรมของในในตัวหาดใหญ่อะนะคะ
ครับ อืม ครับ อืม
แล้วก็รอบที่สองเนี่ยจะจะเป็นการดูงานเหมือนดูโรงพิมพ์ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะออกมาที่นอกเมืองหน่อยอะค่ะ
ครับ อืม อืม
ค่ะแล้วทีนี้เนี่ยตอนนั้นเนี่ยข้าวสวยจำได้ว่าเราประชุมเสร็จประมาณสี่โมงกว่าเกือบห้าโมงเย็นน่ะนะคะ
อืมอืม ครับ
แล้วมีน้องคนนึงตอนนั้นเนี่ยอ่าน้องเขาค่อนข้างสนิทกันนะคะน้องเขาอยู่ฝ่ายข้อมูล
อืม ครับ
แล้วเขาก็แบบพี่ข้าวสวยพี่ข้าวสวยกลับยังไงคือปกติเนี่ย
อืมอืมอืม
ตอนนั้นมาทำแรกๆเนี่ยป้าป้าคุณพ่อนะคะก็คือจะมามามารับ
ครับ อ
แล้วก็มามาส่งหรือกลับเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวป้าเดี๋ยวโทรให้ป้ามารับเพราะตอนแรกคิดว่ามันจะเสร็จเย็นหรือค่ำกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มัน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 เสร็จเร็ว
ื ม ครับ อืม ครับ
ทีนี้น้องเขาบอกว่าไปเที่ยวกับไปเที่ยวกับ
อืมอืม
กับน้องหรือเปล่า
ครับ
อะไรเงี้ยค่ะไปเที่ยวกับน้องไหม
อืมอืม ครับ
โทรบอกป้าว่าไม่ต้องมารับก็เออโอเคเพราะเราเพิ่งกลับมาอยู่อะค่ะพี่ป๋องนึกออกไหมคะก็เลยอยากไปเที่ยวบ้างน้องเขาบอกเออเดี๋ยวจะพาไปไปทะเลไปทะเลสาบ
เออ ครับ อืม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 
แล้วทีนี้พอดีบ้านบ้านข้าวสวยเนี่ยคือหลังบ้านมันเป็นคลองมันมันค่อนข้างติดอยู่แล้วไง
ครับ เออ
แล้วเราก็แอบหนีแม่ไปบ่อยมากเลยทะเลสาบสงขลาเนี่ยเราบอกไม่เอาอ่ะพี่อยากไปน้ำตก
ครับ อืมอืมอืม
พี่จำได้ว่าเมื่อก่อนอ่ะตอนสมัยเรียนอ่ะพี่พี่เคยไปน้ำตกคือตอนตอนย้อนไปนะคะพี่พี่ป๋องย้อนไปตอนเรียนสมัยมัธยมอะค่ะมัธยมต้นเข้าสวนเคยได้ไปเข้าค่ายที่น้ำตกอะค่ะน้ำตกหนึ่งตอนนั้นข้าวสวยลืมชื่อไปนะลืมชื่อว่าชื่อน้ำตกอะไรแต่ข้าวสวยจำได้ว่าได้ไปนอนที่นั่นนะค้างคืนแล้วเขาก็มีของขายเยอะแยะ
ครับ เออ ครับ อืมอืมอืม ครับ เออ เออ ครับ อืมอืม
เราก็เลยมั่นใจอะค่ะพี่ป๋องมั่นใจว่าป่านนี้ถึงถึงค่ำก็ต้องมีของขายคนยังเที่ยวกันได้อยู่พี่เข้าใจไหม
ครับ อ๋อครับ
พี่พี่นึกออกไหมว่าทำไมเราถึงกล้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วน้องมันก็อึกอักมันก็อึกอัก
อืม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  ครับ อ่า
มันอึกอักคือเราเราบอกตอนนั้นเราบอกน้องไปเลยว่าชื่อน้ำตกนี้นะคะ
อืมอืม
บอกว่าจะไปน้ำตกนี้ขนลุกขนเริ่มลุกแล้วพี่ป๋อง
ครับ อ๋ออ๋อ
แล้วอ่าแล้วน้องก็บอกแต่น้องนัดเพื่อนคือน้องมันมันจะไม่ไปอ่ะแต่เราบอกถ้าถ้าแกไม่ไปเนี่ยพี่จะโทรให้ป้ามารับแต่น้องมันอยากเที่ยวไงคะอยากเที่ยวกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยอ่ะโอเคไปทีนี้พอไปไปแล้วทีเนี้ย
ครับ อืม ครับ อืม อืม
เวลาสัมมนามันต้องใส่ยูนิฟอร์มใช่ไหมคะพี่มันจะเป็นเสื้อเสื้อโปโลเสื้อ
ครับอืม อืมอืมอืม
นะคะแล้วก็กางเกงสแล็กเราก็นึกว่าเนี่ยอืมเดี๋ยวไปถ่ายน้ำตกมันไม่สวยอ่ะ
อืม
แล้วน้องบอกอ๋อไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวก่อนถึงน้ำตกมันจะมีตลาดเหมือนเขาเปิดท้ายอะค่ะพี่
อืมอืมครับ
เหมือนเปิดท้ายขายของก็โอเคจะได้แวะซื้อขนมเพราะเดี๋ยวถ้าไปซื้อตรงหน้าน้ำตกเนี่ยมันต้องแพงทีนี้พี่พี่ป๋องมันมีเหตุการณ์แบบว่าแปลกๆอะค่ะแปลกๆในในตลาดเนี่ยอะ
อืม ครับ อืมอืม
ตอนระหว่างที่เขาเขาสวยไปซื้อเนี่ยตอนแรกรถจอดเราเราจอดรถหน้าเซเว่นหน้าเซเว่นจะมีป้อมตำรวจนะคะ
อืม ครับ เออ ครับ
แล้วก็จะมีแม่ค้าขายลูกชิ้นนะลูกชิ้นที่เขาทอดที่เป็นรถเข็นนะคะพี่ป๋อง
อืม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  ครับ
เราก็ก็สั่งและทีนี้ก็สั่งสั่งทิ้งไว้นะคะแล้วเราก็ไปไปไปซื้อของ
อ่าอ่า ครับ
แล้วก็เสร็จไปซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อหาเสื้อค่ะ
เดี๋ยวนะข้าวสวยเอ่อข้าวสวยช้าๆลูก
ค่ะโอเค
ช้าๆ ค่อยๆเล่า
ค่ะแล้วแล้วทีนี้
ใจเย็นๆอืม
มันมีมันมีอยู่ร้านนึงอะค่ะพี่ป๋อ
อืมครับ อืม
พี่ป๋องที่ที่สะดุด
ครับ
คือเป็นร้านของแม่ค้ามุสลิม
อ่า
นะคะมุสลิมเป็นเขาเป็นสามีภรรยาค่ะแล้วมุสลิมเขาเป็นแบบ
ครับ อืม
เขาดูหน้าตาใจดีหน่อยอะนะคะเหมือนเรียกสักเป็นป้าก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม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  ครับ อ่าฮะ
แล้วข้าวสวยซื้อทอดมันแกขายทอดมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทอดมันปลาข้าวสวยซื้อแล้วตอนนั้นเนี่ยข้าวสวยมองนาฬิกาตัวเอง
ครับ อืม
ตอนนั้นประมาณห้าโมงห้าโมงกว่าห้าโมงสี่สิบเจ็ดเกือบห้าโมงห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมอืม
แล้วข้าวสวยก็เลยถามว่าเนี่ยขอโทษนะคะ ว่าน้ำตกเนี่ย
อืม
ปิดกี่โมง
ครับ
แล้วแกบอกว่าเนี่ยปิดหกโมงครึ่งลูก
อืม
ทำไมหรอเอ่อข้าวสวยเลยบอกเนี่ยเนี่ยค่ะหนูว่าขับรถมาจากหาดใหญ่
อืมอืม
ค่ะ หนูอยากไปหนูอยากไปน้ำตกอยากไปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมอืม
แล้วป้าเขามองอะค่ะป้าเขามอง
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยข้าวสวยก็ระหว่างที่เขายื่นยื่นของมาให้ข้าวสวยยื่นเงินนะคะยื่นเงินจ่ายค่าของแล้วป้าเขาลูบมือหนูอะพี่ป๋อง
อืม ครับ อืม
แบบจับมือจับมือจากรับเงินแล้วจับมือสองสองข้างแล้วก็ลูบมือแล้วก็มองหน้ามองตาหนูอะขนลุกมากเลย
ครับ อ่า อืม
มองตาหนูแล้วบอกเนี่ยอย่าไปเลยลูก
เหรอ
อย่างเงี้ย
อ่า
อืมค่ะพี่แต่แต่เขาไม่ได้พูดอะไรนะเขาบอก
ครับ
อย่าไปเลยแล้วหนูรู้สึกเหมือนที่เขาพูดอะรู้สึกเหมือนเหมือนไม่เหมือนไม่ใช่เขาอะตอน
อ่าอ่า
เหมือนไม่ใช่เสียงเขาตอนตอนที่เราเราคุยตอนแรกอะค่ะแต่ตอนนั้นข้าวสวยไม่ได้ยี่ระอะไรไงคะ
ครับ อ่า เดี๋ยวนะข้าวสวย
ก็เลยออกมา
เอ่อตอนที่เขาลูบมือแล้วบอกว่าอย่าไปเลยลูกตอนนั้นเราได้ได้ถามกลับไปไหมฮะว่าทำไมไม่อยากให้หนูไป
ค่ะ ค่ะ หนูถามค่ะถามว่า
อ่า
ทำไมเหรอคะอะไรเงี้ยแกก็บอกว่ามันดึกแล้วมันค่ำแล้ว
มันดึกแล้วมันข้ามมันเขามีเหตุผลของเขาคือที่ไม่อยากเข้าไปเพราะว่ามันมืดมันดึกแล้วอันตราย
ใช่ ใช่ใช่ใช่แต่
ก็เลยไม่อยากให้เราเข้าไป
ใช่ค่ะเขาไม่บอกอย่างอื่นเขาเขาพูดเหมือนประมาณว่าเหมือนหนูเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม ครับ อ่า ครับ
แล้วข้าวสวยก็ไม่ได้เอะใจอะไรตรงตรงนั้นเลยอะค่ะว่าจะจะไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอน
อ่า ครับ โอเคช้าๆลูกช้าๆช้าๆอืม
ค่ะแต่ตอนนั้นน่ะข้าวสวยขนลุกมากเลยขนลุกคือ
อืมอืม ครับ
ข้าวสวยแบบพี่ปกติเราเรายื่นมือจ่ายตังค์พี่นึกออกไหม
อืมอืม ครับ
แล้วแล้วเขาแบบลูบมือจับมือแล้วมองมองหน้าเราอะค่ะมองหน้าเราสักแป๊บหนึ่งแล้วถึงจะพูดประโยคนั้นพูดด้วยน้ำเสียงที่แบบมันไม่ใช่คนที่พูดตะเกีย
อืมอืมอืม ครับ ครับ อื มโอเคข้าวสวยจากนั้นจากนั้นพอหลังจากที่เขาลูบมือแล้วพูดว่าอย่าไปเลยลูกแล้วหลังจากนั้นหนูเป็นยังไง
อืม จากนั้น ค่ะ หนูก็ตอนนั้นหนูก็แบบ
อืม
จะรีบไปค่ะรีบรีบให้ไปกลัวกลัวว่าจะไม่ทันน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นข้าวสวยตอนนั้นข้าวสวยปวดฉี่นะคะ
ครับ อ่าอ่า ครับ
เริ่มปวดฉี่ละเริ่มปวดฉี่แล้วทีเนี้ยข้าวสวยก็ก็บอกแม่ค้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็มีแต่คนคะยั้นคะยอให้ข้าวสวยอะไปเข้าห้องน้ำที่ป้อมตำรวจก่อน
ครับ อ่าอ่าอ่า
ว่าว่าอย่าไปข้าวสวยไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงข้าวสวยอะต้องแบบเปลี่ยนชุดอยู่แล้วเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดคือข้าวสวยเขาบอกว่าจะเล่นน้ำเหรอเขาบอกเปล่าเดี๋ยวข้าวสวยถ่ายรูปแบบเช็คอินโชว์เพื่อนที่เชียงใหม่ที่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่า อืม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  ครับ อืม
แล้วทีนี้เขาบอกเข้าเข้าไปจากที่นี่คือเขาก็ยังจะยอให้เข้าแบบป้อมตำรวจว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรจนข้าวสวยวิ่งแล้วบอกน้องเขาบอกไปไปไปแค่เร็วเดี๋ยวไม่ทันน้ำตกจะ
ครับ อืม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  ครับ
ทีนี้พอไปค่ะพอไปถึงมันเงียบมันผิดกับที่เราคิดไว้เลยอะค่ะ
อืม
มันไม่มีอะไรเลยอะค่ะพี่ป๋อง
ครับ มาแล้วพอขึ้นไปเดี๋ยวนะอ่าข้าวสวยฟังพี่ป๋องถามช้าๆนะครับคือยังไงพอขึ้นไปแล้วจากที่ว่าควรจะมีคนเยอะมันไม่มีคน
มัน ค่ะ แต่เออก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยมันจะมีประตูอะค่ะพี่ป๋อง
ครับ อ่าครับ
มันจะมีประตูแบบประตูเหมือนเขากั้นเหมือนเรา
อ่า
เข้าหมู่บ้านอะมันจะมีไม้กั้นนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็จะมีเหมือนเหมือนป้อมยามแต่มันไม่ใช่ยามอะเขาเป็นเขาเหมือนเจ้าหน้าที่อะค่ะ
ครับ โอเคอ่าฮะขึ้นขึ้นขึ้นไปแล้วยังไง
เหมือนเจ้าหน้าที่ที่ดูแล
อ่า
ตอนแรกเขาจะเขาไม่จะไม่ให้เข้า
ครับ
ตอนแรกเขาเขาจะไม่ให้เข้าแล้วทีนี้เหมือนหนูอ้อนอ้อนเขาอะค่ะแบบอ้อนกับบอกว่าเนี่ยเนี่ยอุตส่าห์ขับรถมาจากหาดใหญ่เลยนะแล้วก็เพิ่งกลับมาอยู่คือไม่ได้ไปเล่นน้ำตกไม่ได้อะไรเลยแต่ว่าขอขอไปถ่ายรูปไปยืนพูดถ่ายรูปแบบเช็คอินแค่เนี้ย
อ่า ครับ อืม ครับ อืม ครับ
แล้วเขาก็คิดหนักแล้วเขาบอกเนี่ย
อ่า
เอานี้นะ
ครับ
พี่ป๋องฟังฟังสิ่งที่เขาพูดนะ
อืม
ที่เขาเป็นผู้ชายเขาพูดเนี่ยเอานี้นะ
ครับ
ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเขาจะไม่รับผิดชอบนะเพราะตอนนี้ข้างในนั้นไม่มีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าคน
อืม อ่า อืมเนี่ยพี่จะบอกข้าวสวยว่าเรื่องข้าวสวยอะสนุกและตื่นเต้นและน่ากลัวมากถ้าน้องช้าและลด
ก็
speed ค่อยๆเล่าใจเย็น ใจเย็นอย่า
ขอโทษ
ใจเย็นๆใจเย็นคือพี่อะอยากฟังเรื่องของน้องแต่ว่าอย่าคืออย่าอย่าอย่าคืออย่าอย่าเร็วอ่ะเออ
อือฮึ ค่ะ อือฮะ
นะช้าๆนะ
เป็นคนพูดเร็วไงขอโทษเลย
เข้าใจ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 คือไม่งั้นเดี๋ยวพี่กับเพื่อนๆจะฟังหนูไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
เออช้าๆนะครับแล้วยังไงเอาเนื้อเนื้อเลยนะคือเรื่องนี้บอกเลยว่าถ้าเล่าดีๆสนุกเลยนะประสบการณ์ที่น้องเจอตอนเนี้ยนะครับพอไงพระเจ้าที่พูดแบบนี้แล้วว่าข้างบนตัวเนี้ยมีมี
อือฮึ ค่ะ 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 ไม่มีสิ่งมีชีวิตที่มีที่เรียกว่าคนไอ้ประโยคนี้ก็สวยจำจนถึงทุกวันนี้เลยอ่ะพี่ป๋อง
แล้วยังไง
ทีนี้ข้าวสวยก็ตอนนั้นไม่คิดอะไรตอนนั้นละลิกละลี
อ่า ครับ
ละลิกละลีที่แบบว่าจะต้องเข้าไปให้ได้แบบอุ๊ยฉันถึงแล้วเดี๋ยวแล้วตอนตอนนั้นก็คือพี่จำได้ไหมที่ข้าวสวยบอกว่าข้าวสวยปวดฉี่มาแล้วข้าวสวยอั้นฉี่อยู่อะค่ะแล้วคือแต่ตอนนั้นอะคือน้องมันไม่ละลิกละลีกับเราเลยนะพี่ป๋อง
อืมอืม ครับ อ่าอ่า ครับ อ่าอ่า
น้องมันไม่ละลิกละลีกับเราน้องมันก็ขับรถอะค่ะน้องมันก็ขับรถไปขับรถทีนี้มันเข้าขับรถไปแล้วมันมันขึ้นไปหน่อยขึ้นไปเนินแล้วมันจะมีเหมือนวงเวียนนะคะ
ครับ อืม ครับ อ่าอ่า ครับ
วงเวียนให้รถแล้วเราก็จอดอะค่ะตอนนั้นข้าวสวยจำไม่ได้อะไรจำอะไรไม่ได้เลยไม่คุ้นกับที่นี่เลยอะค่ะ
อืมอืม ครับ อ่า
พี่ป๋องเชื่อมาว่าเหมือนข้าวสวยอะฟังรายการพี่ป๋องมาฟังมานานมากหรือเนี่ย
อืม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  ครับ
คือเป็นคนชอบฟังเรื่องเรื่องเรื่องลี้ลับเรื่องเรื่องผีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วข้าวสวยเคยอ่านหนังสืออะไรเงี้ยแล้วก็พบกับคำที่ว่า
อ่า ครับ อืม ครับ
โผล่เพอะค่ะพี่ป๋อง
อ่าอ่าอ่าเวลาที่มันคาบเกี่ยวระหว่างกลางวันกับกลางคืน
แต่ข้าวสวย ใช่
ช่วงเย็นคือช่วงโพลเพลอืม
ไอ้นั้น ใช่อันนั้นคือสิ่งที่ข้าวสวยรับรู้แต่ข้าวสวยไม่เคยรู้สึกถึงจะเข้า
ครับ ครับ
ไม่เคยรู้สึกเข้าใจคำว่าโพเพเท่ากับวันนั้นมาก่อนเลยอะค่ะ
ไปเจออะไรยังไงเล่าสิ
คือพี่ป๋องนึกถึงอารมณ์ในน้ำตก
อืม ครับ
ไอ้นี้ไม่ว่าน้ำตกที่ไหนข้าวสวยคิดว่ามันน่าจะเหมือนกัน
อืม
แล้วคือช่วงตอนนั้นข้าวสวยไปถึงเนี่ยหกโมงกว่าเกือบหกโมงครึ่งแล้วอะค่ะ
ครับ อืม
แต่ แต่มันแบบมันมืดแล้วมันมีเสียงมันอุ้ยขนลุกมากเลยมันแบบมันมีเสียงคือมันเงียบเงียบสงัดเงียบจนเราได้ยินเสียงที่เป็นสัตว์อะค่ะ
อืม อืมอืม ครับ อืม
มันวิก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 แบบได้ยินแบบ
อ่าอ่าอ่า
แล้วบรรยากาศมันมันไม่โอเคแต่ตอนนั้นข้าวสวยยังละลิกละลิอยู่นะข้าวสวยรีบลงมาจากรถอะค่ะแล้วก็หยิบเสื้อผ้ามาแล้วแบบ
ครับ อืมอืมอืม ครับ
แล้วก็เรียกน้องมัน น้องน้องไหนเร็วไหนห้องน้ำอยู่ไหนน้องห้องน้ำอยู่ไหนบอกพี่หน่อยเร็วบอกพี่หน่อย
อืมอืม ครับ
พี่เชื่อมา น้องมันลงมาตอนแรกน้องมันเปิดประตูลงมาใช่ไหมคะแล้วเดินอ้อมมาที่ข้าวสวยน้องมันถือลูกชิ้นนะคะที่ข้าวสวยซื้อซื้อให้หน้าหน้าป้อมตำรวจน้องมันถือตอนแรกมันจริงๆพอก็ไหนไหนห้องน้ำบอกพี่ของพี่แล้วมันหันไปอะค่ะหันไป
อืม ครับ อ่าอ่า ครับ อืม
เสร็จแล้วมันวิ่งขึ้นรถไปเลย
อืมเดี๋ยวนะขึ้นมาทั้งหมดมีกี่คนมีข้าวสวยกับน้อง
สองคนผู้หญิงสองคน
สองคนผู้หญิงสองคนนะอืม
ค่ะ
อ่าฮะ
พี่พี่พี่ป๋องนึกนึกอารมณ์นะตอนแรกน้องน้องมัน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 ลงมาเดินอ้อมมาเพื่อจะบอกข้าวสวยว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหนใช่ไหมคะข้าวสวยว่าไหนเร็วบอกเร็วบอกเร็วพี่จะไปเปลี่ยนชุดแล้วปวดฉี่มากด้วยตอนนั้นเราก็บิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่า ครับ อ่าอ่า ครับ
แล้วน้องมันลงมาแล้วมันหันไปอะค่ะหันไปทางซ้ายมือเสร็จแล้วมันก็ไม่ไม่พูดอะไรกับข้าวสวยไม่บอกข้าวสวยว่า
อ่า ครับ อืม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 
ห้องน้ำอยู่ตรงไหนแต่มันเดินขึ้นรถไปอะขึ้นรถแล้วก็สตาร์ทรถอะค่ะ
ครับ อ่า
ไม่ไม่พูดอะไรกันเลยนะคะ
เดี๋ยวนะสสเดี๋ยวช้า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 ๆลูกช้าช้าๆ
แล้วข้าวสวย อ่ะฮะ
สตาร์ทรถแล้วยังไง
คือคือเป็นพี่ป๋องพี่ป๋องงงปะ
สตาร์ทรถคือสตาร์ทรถเพื่อจะลงไปหรือว่าสตาร์ทรถเพื่อจะเรียกเราขึ้นรถแล้วไปด้วยกัน
สตาร์ทรถเพื่อเขานั่งรอเราอะเหมือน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 ให้เรามึงจะทำอะไรก็ก็ก็เรื่องเรื่องของ you อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าโอเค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 แสดงว่าเขากลับไปที่รถแล้วสตาร์ทรถถูกไหม
เออทีนี้ตอน ค่ะใช่ค่ะ
อ่า ครับ
แล้วทีนี้เขาตอนนั้นข้าวสวยไม่ ตอนนั้นเขาข้าวสวยเองก็รู้สึกแปลกใจตัวเองนะว่าทำไมถึงไม่คะยั้นคะยอน้องอะคือมันมันลืมไปเลยลืมอาการปวดฉี่ลืมอาการละลิกละลีลืมอาการที่อยากถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่าครับ อืม
แล้วข้าวสวยก็ก็ขึ้นตามตอนนั้นไม่ไม่มีเหตุผลอะไรนะคะแต่แต่เราเห็นความเปลี่ยนแปลงของน้องอะ
ครับ อ่าอ่า
จากเพราะปกติเด็กคนนี้มันจะเป็นเด็ก alert อะค่ะ
โอเคไม่อันนั้นไม่ต้องเอาเนื้อเลยว่าคือแล้วยังไงต่อ
แล้วทีนี้ข้าวสวยก็เลยขึ้นไปบนขึ้นไปไปในรถนะคะ
อืม ครับ
แล้วน้องมันก็ขับออกไปแล้วทีนี้ข้าวสวยเลยบอกว่า
อ่า
เออโอเคโอเคไม่เป็นไรมืดแล้วด้วยเนาะอะไรอย่างเงี้ยข้าวสวยแต่ไม่เป็นไรแต่เดี๋ยวถ้าถึงตรงนั้นอะตรงป้ายอะค่ะข้างหน้ามันจะมีป้ายป้ายไม้ที่เขาเขียนว่าชื่อน้ำตกอะไรใช่ไหมคะ
อ่า ครับ โอเค
แต่มันจะเป็นป้ายที่แบบเก่านะคะพี่ป๋อง
อ่า
เก่าเก่ามากๆแล้วระยะทางสักประมาณเกือบร้อยเมตรอะค่ะก่อนที่จะถึงป้ายอะ
ครับ อืม ครับ
ข้าวสวยเห็น ข้าวสวยเห็นเหมือนผู้หญิงอะค่ะคนหนึ่ง
อืมอืมอืม
ยืนยืนอยู่อะค่ะ
ครับ
และแล้วทีนี้เนี่ย ยืนอยู่แล้วตอนนั้นข้าวสวยแบบมันมันมันเห็นระยะไกลๆไงข้าวสวยก็เลย
อืม
อ้าว ข้าวสวยพูดพูดขึ้นมานะคะ
ครับ
อ้าว ตอนแรกน้องน้องน้องมันมันมันขับเรื่อยๆมันมันจะไม่ไม่ไม่จอดอะไรนะมันก็ขับมาแล้วสักแป๊บนึงข้าวข้าวสวยก็เลยแบบว่าอ้าว
อืมอืม
แล้วไหนที่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าไม่มีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าคนแล้วไงอะ
อ่า อ่าอ่าอ่าแล้วผู้หญิงคือคือคือใคร
อ่าอย่างเงี้ย
คือใครไม่รู้แต่ว่าอ่าอือฮึ
ตอนตอนแรกก็คือ ไม่ไม่รู้ค่ะไม่รู้จักเขายืนอยู่อะค่ะเขายืนอยู่ตรงป้ายที่ข้าวสวยอยากจะไปถ่ายอะค่ะ
ครับ ครับ อ่าฮะ
เขายืนมาแล้วเขายืนก้มหน้าแล้วพอมันยิ่งกลับใกล้ๆแล้วทีเนี้ยไอ้น้องผู้หญิงคนนั้นบอกเนี้ย
ครับ
เจ้เห็นเหรอมันมันมันหันมาที่ข้าวสวยตอนเนี้ยเจ้เห็นเหรออะไรเงี้ยแล้วข้าวสวยก็หันไปที่มันแล้วทำไมอ่ะแล้วข้าวสวยหันไปดูอีกทีนึง
อืม ครับ อืม
ตอนเนี้ยข้าวสวยเริ่มรู้แล้วว่าคนนั้นเขาไม่น่าจะใช่คนอ่ะพี่ป๋อง
อ่าฮะ
เพราะอ่าทีนี้คือมันเป็นคำพูดนะคะอันนี้ระหว่างเป็นคำพูดของข้าวสวยกับคำพูดของน้องอีกคนนึงพอน้องคนนั้นบอกพี่ข้าวสวยเห็นเหรอข้าวสวยบอกอืมผู้หญิงผมยาวแล้ว
ครับ อืม
แล้วน้องผู้หญิงมันก็พูดใส่เสื้อยืดสีขาวแล้วข้าวสวยก็พูดใส่กางเกงขาสั้น
อืม อืม
แล้วทีนี้น้องเขาก็พูดว่ามันหันมาค่ะแล้วพี่ข้าวสวยแบบทำแบบเนี้ยแล้วทีนี้ข้าวสวยก็เลยพูดว่าแต่ตัวเขาเปื้อนโคลนหรือเลือดเต็มไปหมดแล้ว
อือๆๆ
แล้วมันก็ก็หันหน้าเข้าหากันแล้วก็กรี๊ดกันอะค่ะพี่ป๋อง
ครับ เออ
กรี๊ดแล้วก็แล้วก็เร่งคันเร่ง
ๆครับ
คันเร่งรถอะค่ะแล้วก็ตอนนั้นไม่ไม่พูดอะไรกันเลยนะคะคือแบบพยายามขับรถให้เร็วที่สุดอะค่ะ
เออ ครับ
เร็วที่สุดแล้วออกมาจากออกมาจากตรงนั้นนะคะแล้วก็น้องเขาพาไปไปที่ไปที่บ้านน้องเขา
อื ม ๆๆ ครับ อื
บ้านน้องเขาอยู่อยู่ในหาดใหญ่อะนะคะ
ม ๆ ๆๆครับ
แล้วทีเนี้ยพอไปนั่งฟังสติสงบสติอารมณ์กันนะคะ
อานี่คือเดี๋ยวนะ
แล้วทีเนี้ยมานั่ง
นี่เดี๋ยวนะ นี่คือออกมาจากตรงนั้นแล้วถูกไหม?
ออกมาแล้วค่ะออกมา
ออกมาจากน้ำตกแล้วนะหลังจากที่เห็นผู้หญิงคนนี้นะ ซึ่งคาดเดาว่าไม่ใช่คนนะ
ค่ะ
น่าจะเป็น น่าจะเป็นผีเป็นวิญญาณถูกไหม? ออกมา
ถูกค่ะ
อาออกมาแล้วมากันที่บ้านน้องแล้วยังไง?
บ้านบ้านของน้องคนที่ขับรถอะนะคะ
ครับ อืม ครับ
แล้วทีนี้ก็ไปเล่าให้แม่เขาฟังแล้วทีนี้ก็แบบประมาณเฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
เออ ครับ
มันคืออะไรอ่ะทีเนี้ยทีเนี้ยน้องมันบอกว่าเนี่ยเจ้รู้ไหมว่าทำไม
อืม อืม
ทำไม
ครับ
ทำไมน้องมันถึงวิ่งขึ้นรถตอนที่เจ้ถามที่ที่ห้องน้ำอะค่ะ
อา ๆๆ ครับ อืม
ทีนี้ว่าเออเนี่ยว่าอยากจะรู้เหมือนกันทำไม
ครับ
มันบอกเนี่ยที่มันมั่นใจว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่คนอะเพราะว่ามันเห็นผู้หญิงคนเนี้ยยืนอุ้ยขนลุกยืนมองเราอยู่ตรงห้องน้ำอะค่ะตั้งแต่ที่เราไปถึงแล้วอะ
อา อ๋อ คือเห็นตั้งแต่ตอนห้อง
แต่แต่ข้าวสวยไม่เห็น
เห็นตั้งแต่ตอนห้อง ห้องน้ำแล้ว
อืม
คือน้องน่ะเห็น แต่ว่าข้าวสวยไม่เห็น
ใช่
แล้วมาเห็นเขาอีกทีก็คือเห็นเขาบนตรงน้ำตก
ข้าวสวยไม่เห็น ยืนเขาเขายืนอยู่ตรงป้ายอะค่ะที่ตรงป้ายป้ายทางเข้าคือเรากำลังจะขับออกแต่แต่เขายืนหันหน้ามาหาเราอะเขาเขายืนแล้วคือเขาเขายืนที่ป๋องนึกถึงแบบเด็กผู้หญิงวัยรุ่นนะคะ
อืม อา ๆ ครับ อื มๆ ครับ อา อะฮะ ครับ
หุ่นผอมๆนะเขาสูงไม่เกินไม่เกินประมาณร้อยหกหกสิบกว่านิดๆไม่เกินร้อยหกสิบห้าค่ะ
อืม ครับ ครับ อืม ๆ
แล้วหุ่นเขาแบบประมาณแบบผอม
ครับ
แบบบางๆอ่ะเหมือนเด็กแบบเด็กน่ารักน่ารักอ่ะแต่เขาสวยไม่เห็นหน้าเขานะเพราะว่าเขาเขายืนเหมือนก้มหน้าและผมเขายาว
อา ครับ อืมอื
แต่แต่ต
อ ๆ ๆ คัรับ
วเขาอะค่ะมันเกลอะ
อา
เกลอะโคลนเกลอะโคลนมีเลือดเกลอะไปหมดเลยค่ะตอนแรกเราเห็นไกลๆเราเห็นแค่ใส่เสื้อขาวอะค่ะแล้วก็กางเกงขาสั้น
ครับ อื ม ครับ โอเคๆ
อ่ะกางเกงไม่แน่ใจเออแล้วทีนี้ก็เลยก็เลยก็เลยทีนี้ก็เลยมาถามว่ามันมันเป็นใครแล้วแล้วทีนี้น้องน้องเขากับแม่เขาอะค่ะ
เออ ครับ เออ
แม่เขาได้ด่าเลยนะแบบว่าอะไรแล้วชั่วไปทำไมว่าดึกแล้วแล้วคือเราเนาะคือเขาสวยเล่าให้ฟังด้วยว่ามีคนเตือนว่าไม่ให้ไปอะไรเงี้ย
ครับ อื ม ๆ ๆ ครับ อาๆ
แล้วแม่บอกเออเหมือนเหมือนแบบเออดื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอืม
ว่าเออ
ก็เจอเหตุการณ์นี้เข้า
เราทีเนี้ยน้อง
ช้า ๆ ข้าวสวย
ค่ะ
ข้าว ส ข้าวสวยช้า ๆ ลูก อืม
ค่ะ
สติสติ
แล้วทีนี้ก็เลยมา
ช้า ๆค่อย
มา
ๆ พูด อืม
มาเฉลยว่าผู้หญิงคนนั้นอะเขาคือใคร
ครับ อืมๆ ครับ
คือว่าน้องเขาเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยว่าเอ้าพี่ข้าวสวยไม่รู้เหรอคือตอนนั้นน้องมันก็ไม่รู้ว่าเราเพิ่งเพิ่งกลับมาอยู่ไง
เออ เออ
ว่าเพิ่งกลับมามามาอยู่ที่นี่เมื่อก่อนเราอยู่กรุงเทพอะไรเงี้ยเขาบอกอ่านับจากปีที่เกิดเรื่องนั้นค่ะ
ครับ อืม ครับ
คือประมาณว่าก่อนหน้านั้นสักสิบปีอะค่ะย้อนไปอะค่ะเขาบอกว่าเนี่ยมีเด็กผู้หญิงอะค่ะ
อืม อืม
เด็กผู้หญิงวัยรุ่นเนี่ยเขาแบบเหมือนว่าโดนข่มขืน
ครับ อ๋อ เหรอ
แล้วฆ่าที่ห้องน้ำอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ ฆ่าที่ห้องน้ำ ไม่ได้ฆ่าตรงนู้นด้วยนะ ไม่ไม่ได้ฆ่าตรงตรงป้ายนะ
ไม่ไม่ที่ที่
แต่ว่าโดนฆ่าตรงห้องน้ำ
ใช่ค่ะที่ตรงห้องน้ำ
ที่น้องที่ไปกับเราก็เห็นน่ะนะ อ๋อ
ใช่ค่ะ
อะฮะ
คือคือแล้วคือไอเนี้ยน้องมันก็มาเฉลยมาบอกว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือเหตุผลที่มันอะไม่อยากจะ
ครับ อืม ครับ
มาน้ำตกตั้งแต่แรกที่พยายามดึงเราไป
เออ ๆ ๆๆครับ
ไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เพราะรู้ประวัติ
เออแต่เราก็ยังดึงใช่ใช่เขารู้แล้วพอกลับมามาที่บ้านข้าวสวยเนี่ยแม่ข้าวสวยเองก็รู้คือเหมือนว่าทุกคนเขารู้อะค่ะ
อื ม ครับ อ๋อ
ว่าที่นั่นมันมีประวัติเพราะว่าเหมือน
ครับ
คนแถวบ้านนะคะคนแถวบ้านของน้องเขาอะค่ะ
อืม ๆ ๆ ครับ
เขาบอกว่าเนี่ยเคยมีคนแบบเหมือนไปหลงเหมือนกันหลงในในป่าในน้ำตกอะค่ะ
อ๋อเหรอโอเคโอเค ได้ ข้าวสวยประมาณนี้
อืม
ตินิดเดียวคือเป็นคนพูดเร็วนะ เออ
<laughs>
เข้า เข้าใจ เข้าใจ เพราะว่าแต่ละคนก็จะมีวิธีการพูดวิธีการเล่าแตกต่างกันไป เพียงแต่ว่าพี่ในฐานะผู้ใหญ่ก็จะเตือนว่าเวลาเข้าเล่าหรือคุยอะไรช้าๆ เออ ไม่เดี๋ยวคนอื่นจะฟังไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องโดย โดยโดยรวมรู้แล้วว่าไปเจออะไรมายังไง
ค่ะ
แล้วก็ถ้า ถ้าเล่าช้าๆนี่น่ากลัวเลยเนี่ยเรื่องเนี้ย เออ อ่ะไม่เป็นไร
ค่ะ
โอเค ข้าวสวยไงขอบคุณมากนะ
พี่ปอ
ครับ
อะไรจะบอก
เรื่อง
คือว่าจริงๆแล้วเรื่องเนี้ยข้าวสวยพยายามติดต่อมานานแล้วนะคือพยายามติดต่อแต่มันมีเหตุให้ไม่เล่าตลอดเลยอะ
ครับ อืม ครับ เอาเหรอ แต่วันนี้ได้เล่าแล้วโอเคละ
แล้วอีกอย่างหนึ่งข้าวสวยอยากบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่พี่ป๋องจัดรายการชั่วโมงพิศวงอะ
นะ ครับ ครับ อืมอืม
ข้าวสวยก็เคยเป็นนางเอกหนังผีในรายการชั่วโมงพิศวงด้วย
เอาเหรอ เอาเคยเล่นด้วยเหรอ
เคยเล่นค่ะตอนบ้านร้างวิญญาณเหียน
เอาเหรอ <laughs> โอเค โอเค ไว้ถ้ามีโอกาสเจอกันอย่าลืมทักทายกันด้วยนะ
<laughs>
นะครับโอเค
ได้ค่ะพี่ป๋อง
ขอบคุณมากก็สวย ขอบคุณมากลูก ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ